พี่ฝ้ายไปไหนอ่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนผัวทำงานไซต์ก่อสร้างแล้วมาช่วยผัวทาสีบ้านอ่ะดูดิดูท่านั่งดิ
น้ำเรียนกับคนแต่งระดับประเทศมาเลยอะ
ใครนะอะไรกับใครมา
แพทย์หญิงพรทิพย์อะไรอย่างเงี้ย
ไปนะตัว
อ่ะ
มีครูไหมมีครูไหมครูชื่ออะไร ครูสอนการนะชื่ออะไร
จิกนวรัตน์
ก็ เมื่อกี้ถ้าเรียนฟันเลยอ่ะ
ฟันมันออกมาข้างนอกอ่ะ เติร์ก
น้ำพี่ป้ายใช่เจอเลย
เขารอพี่ฝ้ายไม่ไหวอ่ะ เขาให้พี่ฝ้ายแต่งจริง ก็เลยบอกว่าไอ้น้ำเลยบอก เอ้ยให้น้ำแต่ง
เราคือไม่ต้องใช้คนหนึ่งไม่ต้องใช้ขนาดนี้เหรอ
สองได้ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ลูกกิ้งอ่ะ
บางยังล่ะ
ไก่บอดเลยอะ
น้ำมันมันบางอย่างอ่ะ
งานเผาเปล่า งานเผา
อยากให้แสดง น้องนุ่นไม่เป็นเจ้าภาพเดือนพฤษภาพฤศจิกายนหกแปดอยากให้แสดงมงกุฎเชลยต้องแจ้งก่อนงานใช่ไหมใช่ค่ะแม่แจ้งแจ้งเรื่องได้เลยครับ
หลับตาก่อนดิ
แจ้งเรื่องได้เลยค่ะแม่อยากจะดูเรื่องอะไรแจ้งได้เลย <laughs>
เหมือนกำลังซับน้ำเหลือง นี่เหมือนกำลังซับน้ำเหลืองอยู่เลย มันยังซับน้ำเหลือง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไม่ใช่เราจุ๊บปะ
อ่ะเอา หนูเอากระดาษทิชชู่เช็ดหัวไอ้นั่นก่อนนะเดี๋ยวมันไม่ติด พี่บอลมาพี่บอลมาพี่บอลมาไหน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 
เสพสมั้ง เขาเขาเขามีแล้วมี มีมีเล็บแล้วมีเล็บแล้วตาเหนิงตาเหนิง
เตรียมตัวเลยนะอุ๊ย พี่กาย ไหนอะพี่บอลอะ หาคณะพ่อจะสอบอ๋อแจ้งได้เลยครับแจ้งได้เลย
น้ำร้อนเลย
มงกุฎเฉลยใช่ไหมได้ ได้แม่ได้ หนูจะได้
ดูกัน
มีของไปให้นะขำแน่อีกแล้วล่ะนันนะพี่บอล
นี่ก็ผมไม่ได้ แม่
อีกแล้วแล้วนันนะเห็นไหมหนูบอกว่าพี่บอลมาอะไรมันก็ไม่ธรรมดาทั้งนั้น
มันไม่เอาอะไรขึ้นข้อเดียว ออกแรงงุนงิดอะ ไปที่อื่นมาก็ได้ คนที่ตัวโจจมูกจมูกปากอะ เมื่อกี้แป้งปลอม ซื้อร้านใครแป้งปลอมอ่ะ
ใช่แล้วอ่ะ อยากให้ อยากให้ของพี่นุ่นแต่ไม่ได้ไป เจอกันเมื่อเราเจอกัน
โอ้ย ไม่ใช่ แต่ว่าตื่นเช้าทำบุญทุกวันนะแล้วก็สวดมนต์ก่อนนอนก็ตื่นมา
แต่ช่วยหรือเปล่า
แป้งอะไรคือตอนหลังนั้นอยู่ในปากเลยคือก็
โอ้โอ พี่นุ่นในไลน์พี่หนูมีคนเมนน่าเกลียดมาก เมนว่า
เหลืองคนละสีวะเนี่ย
เมนว่าอะไร หนูสนใจหรือเปล่าก่อน หนูสนใจไหมหนูเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่งหน้าอยู่น่าจะไม่เห็น
ไปเอาดีจ้ะ รอดเชื่อดิ เชื่อมือ เมื่อกี้ถามพี่ไทยอ่ะเมื่อกี้ลงไปแล้วต่อไปลงแป้งจริงใช่ปะ
ขอบคุณค่ะ ว้าว
น้องเร็วหน่อยวันนี้วันนี้พี่มีท่าแบบตอนสองทุ่ม
จ้าแม่ถามแม่น้องไหนบอกว่าแจ้งกับน้องนุ่นได้เลยจ้าโอเคค่ะแม่ ยอดกระปุกขอบคุณค่ะต้องได้ถ่ายคลิปด้วยนะโอเค
แป้งหมดแล้วเนี่ย
เริ่มเลย
เล็บใครนะเล็บ เอา
เริ่มเลยพี่บอล
ไม่มารยาทเลย
เฮ้ยอะไร ไม่เห็นคิวอะไร เฮ้ย
คิดไว้แล้วเดี๋ยวบอก <laughs> โอเค
เป็นอีกเหรอ เป็นเหรอ
โอเค เจอกันครับ
นี่อะไรนี่ไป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 ขาตาแล้วเนี่ย ห่างคิ้วอ่ะ
เก็บหายเลย
ห่างคิ้วต้องเด่น
ขอบคุณเรื่องนั้นนะคะ ขอบคุณค่ะแม่
ทำไม่เป็นวะ
วันที่เท่าไหร่นะแม่ที่แม่หา หนูจะได้ลิสต์ไว้ว่าเอออาจจะขอเรื่องอะไรเงี้ย หนูได้ดูตัว นักแสดง
ช่างช่างบ่นทำไม่เป็นแล้วอะ อะไรเนี่ย นี่ก็ตกลงละ โอ้ ห่างคิ้วตกขนาดนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวห่างคิ้วเต้นเลย นี่นี่ตกไปห่างเหี้ยเลย
มีโอกาสอยากให้พ่อแฟน
เฮ้ย ทำไมเป็นงั้นนะ
อยากให้พ่อแฟนรับเชิญนุ่นไปเล่นบ้าง
เราก็ไม่มีตก
ถ้ามีโอกาสอยากไปหานุ่นสักครั้งค่ะ ปกติดูแต่ไลฟ์สด อยากให้พ่อแฟนรับเชิญนุ่นไปเล่นบ้าง พ่อแฟน พ่อแฟนพี่
เนี่ย
มีคณะลิเกใช่ไหมคะ หรือว่ายังไง
ตัวเนี่ย เนี่ยเนี่ยห่างคิ้วแบบเนี้ย อันเนี้ย
พี่น่ารักอยู่เหมือนเดิม
เนี่ยเห็นป่ะมันก็จะมีงานแบบนี้
ทำสัญญากับน้องต้องเรียบร้อยจ้า โอเคค่ะ วันที่ เท่าไหร่เอ่ย
เอานี้กว่าเอาไอ้นี่ปัด
เอางี้ดีกว่าไปนั่งแต่งเอง
เออ
<laughs> จะไว้
แค่เจอนะคะดันเม้นเก่ง
เราต้องให้ฝึกพี่งานหน้าเขาทำเป็นแล้วทำไงอ่ะ
อ๋อ
จะไม่ต้องลำบาก
หอม
ไปงาน อยากลำบาก
แม่ที่หางานแจ้งแล้วนะคะวันที่สาม
ไหนเวลาคัดปัดเราเราก็เอาเนี่ยไอ้พี่ที่ปัดขนตาปัด
โอเค สาม โอเคค่ะ อ๋อ คณะทุนนุ่นไม่ได้ไปคณะอื่นเลยครับ จะเล่นอยู่แค่ ของพ่อกับของบ้านบารมี ใช่ เลยไม่ได้ไปไม่ได้ไปคณะอื่นเลยครับ
ทำหน้ามั่นใจมั้งให้ให้ให้ชื่นใจมั้ง ทำหน้าว่าเรามั่นใจอ่ะ
แต่แบบ ไปนั่งดูอะไรเงี้ยได้ <laughs> ไปนั่งดู ถ้าใกล้
ตั้งแต่โกนเนี่ยนะ
ๆ ไปนั่งดูไปอะไรเงี้ยได้ครับ
แต่ยืนยันในเล็บอยู่
แล้วก็งานเต็มเลยเลยไม่ได้ไปแบบ
เขา เขาบอกว่ามันไม่ธรรมชาติเนี่ยมันเป็นต้าหนึ่ง
ของใคร งานทุกวัน
อะไรต้าหนึ่งนี่ต้าไหนเนี่ย
ต้าไหน
นี่คือต้าไหน
ต้าเหนิงหรือต้าไหน
ไม่หล่อแล้วด้วย
รอเลยนะ เอาแต่เราอะเราเอาตาหนึ่ง ตาหนึ่งเราทาที่ไหนอะ